ล่าสุดครับล่าสุดนะครับผม หิวข้าวหนักนะครับผม FC หาร้านด่วน FC ไป เดี๋ยวไปหาร้านอาหารนะ FC
ผมว่าได้หาเส้นคลิปกรุ๊ปนี่จะมาถือเกี่ยวกับไหนได้เน็ตไป
ไป
น่าเดี๋ยวไวไฟ
เดี๋ยวหา ร้านอาหารตามสั่งนะครับผมหิวข้าวนะครับผม เดี๋ยวนี้ไปเอารถนะ FC
อยู่ในทีสามรออยู่เลยนะ
วันนี้จะมาลองเครื่องรถคันใหม่ FC ซ่อมเสร็จแล้วครับ เราจะเปิดเผยความในใจเอ็นในว่า รถเป็นยังไงนะครับผม FC หมดไปแล้ว2,800นะครับผมว่าคุ้มค่าหรือว่า
จ่ายค่าซ่อมรถไป2,800 FC เราจะมาทดลองขับดู
มาครับผม
นะว่ามันจะดีแค่ไหนอันดับแรกเปิดแอร์ก่อนพี่บ่าว
อ๋อ โอ้ตายแล้วแล้ว โอ้ตายตาย FC
เป็นไง
นี่ไม่ซ่อมประตูคนนี้ลงได้ไหมประตูเนี่ย นั่นไงนั่นไงซ่อมให้แล้ว
ผมรื้อออกมาทำหลายรอบแล้วเอากาวติดเอา
ตายแล้ว FC
เดี๋ยวกลับไปนี่เดี๋ยวทำให้
เออ เอาไป
อ่ะ
ทำเถอะ
เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูนะ
เออ
ตั้งใจดูนะว่ามันง่ายไหม
ตั้งใจฟัง
เออ
เดี๋ยวเร็วเถอะรอดูเลย
ไอ้ยาเสียงเพราะ
เนี่ยนิ่มก่อนเนาะ
เฮ้ยยา
นะครับผม
เฮ้ยยาใส่เกียร์ก็ง่ายนะดู
เออ พอเยอะ โอ้โหโชว์สเต็ป FC เกินไป ก็คิดคุณคิดถึงตอนมันหนักบางที่คือ อันนี้เขาเรียกว่า ขยะแขยงขยะถ้าขยะแขยง FC
ไม่มันนุ่มมันนุ่ม
เหรอโอ้ครับผม
นี่ดู
โอ้โห ตายแล้ว FC
มันนุ่มมากเลย
ผมจะสมหน้าเลย
ดู
ตอนนี้ผมเลยหมุนปวดแขนบนมากตอนนี้ทำท่า
นี่พี่บ่าวดู
เหรอโอ้ตายแล้ว FC เกินไป
มันนิ่ม
นะครับผม
โอ้ยยา
โอ้โห
โอ้ยยาโอ้ยยาโอ้ยยา
เนี่ย รีบไปร้อน โอ้โห
โอ้ยมันนิ่มจังเลยโอ้ยดูดิ
นะ ดูอย่างนี้ซ่อมตนานใช่ไหม
รู้อย่างนี้ผมไม่ทนขับมันตั้งนาน
2,800นะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป FC
2,800ทั้งน้ำมันรั่วทั้ง power ถือว่าคุ้มในร้านค้า
นี่ไม่รู้
ร้านนี้เหรอ
ไม่มี
ร้านไหน
มีนี่หว่าเฮ้ย
ร้านไหน
ไม่มีอะไรเนี่ย
เขาร่มก่อนเนาะอันดับแรก
มีอยู่ ไป
มันน่าขับอยู่แบบนี้นะพี่บ่าว
นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้ยามันก็โอเคแบบนี้นะ
<coughs> มันก็โอเคเสียตังค์
โอ้ย
2,800ก็โอเคแหละ
ผมบอกตรงๆถ้ารถใคร power เสียซ่อมดีกว่า
เนาะ
มัน
มัน
ใช้ดีกว่ากันเยอะเลย
นะครับผม
มันไม่เหนื่อย
นี่นะ โอ้
โอเคมากเลยพี่บ่าว
สุดยอดคันใหม่นะครับผม
เพราะรถถ้าแบบนี้ผมขับถึงไหนก็ถึงกัน
เดี๋ยวเอา ดีดี
และที่สำคัญเราเปลี่ยนยางใหม่เลยนะพี่บ่าว
<coughs>
นี่ยางเส้นนี้นะ
เนาะเนี่ย
เปลี่ยนใหม่แล้วนะ
ยางตัวที่ว่าจะเกือบ
นี่เห็นไหม
ไม่รอดใช่ไหม
ใช่เราเปลี่ยนใหม่เห็นไหมดอกยางหนาเห็นไหมดูดิ
เจียวนะครับผม
ดูดิดอกยางเยอะเลยเห็นไหม
คราวนี้ผมก็จะปลอดภัยนะครับนั่งรถก็จะปลอดภัยนะ
เป็นไง
FC
ดอกยางใหม่
ใช่เลย
และยางนี้ยังไม่เคยปะไม่เคยอะไรเป็นยางมือสองอะไรแต่ก็
เดี๋ยว มือสองแหละ ราคาเท่าไหร่ราคา
500 บาท
500เหรอได้ดิโอเคดิ
500เป็นยางยี่ห้อด้วย
SP ยี่ห้ออะไรวะ
ไม่รู้ เห็นพี่เอกกี้บอกว่ายี่ห้อดัง
โอ้ย ดังที่ไหนเว้ย
ไม่ ไม่
เอาแต่ไม่ใช่แล้ว มันดีแล้ว มันดีกว่าตัวเก่าละ
โอเคอยู่
ดี ตัวเดิมไม่ดีแน่นอนอะ มันหมดแล้ว สภาพแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็รถคันใหม่ FC นะ
เหมือนได้ขับรถใหม่เลยนะ
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปรถคันใหม่
เออ
นะครับผม โอ้
มันขับดีเนาะ
ดีดี
พี่บ่าวขับก็ได้แบบนี้
ได้อยู่
นิ่มเลย
ได้
มันนิ่มเหมือนรถเก๋งผมเลย รถเก๋งคันใหม่
เออ มัน power ไง
เออ มันแบบนิ่มๆ ไปแบบนิ่มๆ เลย
ใช้ได้ FC นะ
ยอ
ครับผม
แบบนี้มันก็น่าขับอยู่นี่
ครับ
สบายแบบนี้นะ
ตอนนี้มีอะไรกินมาเว้ย ฮะ กินก๋วยเตี๋ยวเปล่าวะ
ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยว
ไปถามเพื่อนก่อนว่าเพื่อนมีตามสั่งอะไรหรือเปล่า หรือว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรมีหรือเปล่า
ไง มีป้ายไง
ไปถาม อันนี้เราขับมาจากอู่ตรงโน้น
นะครับ
มาตรงนี้เพื่อที่กินข้าวตามสั่ง
พอไม่ถึงบ้าน หิว
ขับไม่ถึงบ้านก่อน
หิว หิวก่อน มี FC มาถามว่าให้ตรวจร่างกาย ว่ามันต้องตรวจตัวทำไมมัน
เนี่ย เจ้าเป็นอะไร
ไม่รู้ กินเยอะให้ตรวจร่างกาย ก็คนไม่หิวอะ
กินข้าวเยอะ FC ว่าเจ้าไม่สบายบ่
เออ ไม่ต้องกินแล้วนะ ไม่ต้องกินเนาะ ไม่กินก็ว่าไม่กินเนี่ย ไม่กินก็บอกว่าไปตรวจร่างกายหน่อย กินเยอะก็ว่าตรวจร่างกายหน่อย กินเยอะ ตายไม่ได้กินนี่บอกให้นะ
ฝากถึงคนที่ไม่ค่อยอยากกินข้าว
ฝากถึงคนที่คอมเมนต์ว่ากินเยอะให้ตรวจร่างกายนี่
แต่เจ้าก็กินเยอะจริงๆ นะ
เอา หิวเนาะ ถ้าไม่กินนะแย่นะ ถ้าไม่กินนะ
ผมก็ทำงานพอๆ กับเจ้านะ อยู่ 24 ชั่วโมง แต่ข้อยไม่ได้หิวบ่อย
มันต่างกัน เหมือนเจ้า ระบบขับเผาผลาญต่างกัน
อ๋อ โอเค
ระบบการย่อย การเผาผลาญร่างกายมันต่างกัน
เมื่อกี้ผมก็ขอเปิดใจในการขับรถ
ครับผม
ซ่อมมาใน FC
ครับผม
ผลปรากฏว่ามันขับดีขึ้นกว่าเดิม
100 เท่า 100 เท่า <coughs> เฮ้ย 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 เราเห็นข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้วบ่
เห็นข้าวแล้วไม่อิ่ม ไม่อิ่ม เอาเจาะ เอาข้าวเจาะอย่างงี้
ฮะ
ข้าวมันเยอะไป ใหญ่แล้วไป ข้าวเยอะเลย ข้าวแค่กองเยอะตรงกลางถ้วยจานอะ ไป ไม่อิ่มแล้วไป กินอันช่างแม่นหน่อย
ช่างแม่นบ่
ไป
โอเค โอเค
ไป ผมดูแล้วไม่อิ่มชัวร์
นะ ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ FC ครับ ท่านนะ เดี๋ยวเราไปหาข้าวหา
ครับ รอครับ รอครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว